สวัสดีครับพี่น้องสุขสุขคนนะครับผมพอๆกับผมอีกเช่นเคยกับมหาแหม่งนะครับผม
ไปมาดวง
มื้อนี้ลงทงมาสิพาไปหาจับกบนะครับ
ตัวเอง
ใส่อาวุธนี้เลยนะฮะ ง่ายๆครับผม
เพื่อเขาหลาย
ตามร่องน้ำไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวยางหากันเลยนะฮะ
แต่ใจนั้นห่วงบ่หาย
ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ
แผนการเขาโหดร้าย
มัน
ว่าเขาลวง
จะขึ้นนางน้ำชายขางนะครับ หวังว่าเราจะเจอนะฮะ
ได้นอน
อ้าวเราเจอเขาแล้วหนึ่งตัว อยู่ตรงกอหญ้านะครับ โอ้บ่ชัดนะครับบ่ชัด เดี๋ยวผมจะพา ไปจับกันฮะลองเบิ่งฮะจะได้บ่นะฮะ เดี๋ยวขอข้ามไปทางโน้นก่อนนะฮะ อ้าวเจออีกแล้วหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวหาหมองขามก่อนนะฮะหาหมองขามก่อน
หมดความหวัง
สองตัวแล้วนะครับผมจับหมองได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ภาพลืมตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็
สิหาหมองขามก่อนนะครับ
ตั้งใจดี
เบิ่งนะครับว่าสิได้บ่ได้นะฮะเดี๋ยวหาหมองขามก่อนนะฮะแป๊บนึงครับ
ไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวัน
ตามมาครับผมตามมา จำบ่ได้ครับว่ามันอยู่หม่องใดเมื่อกี้
มือกายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว
เจอแล้วนะครับเจอแล้ว
มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมกลมคือลูกยิงวนวิ่งเวียนหาปากบ้าบ้าเป็นอย่าง
บ่ยอมลงครับบ่ยอมลง
มันเจ็บแต่เข้ากับกำบัดตัวมาเศร้า
เอา
ย้ำเหลือหน่อยทวีคงทักตืมขอบมันลืมบ่ได้ที่มาห่อยา
บ่ยอมเต้นเขานะครับ
ความเมตตา
สุดยอดเลยนะครับ
เธอจะรับมาพี่จึง
เอา เขามาแล้วนะครับเขามาแล้ว กบน้อยนะครับตัวบ่ใหญ่ปานใด
มาทวงแต่มาขอคืนดี หน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบละตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับ
เข้าไปแล้วนะครับผม
ขาด
นี่หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว
ชีวัน
ตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับแต่ก็นับแต้มนะฮะ ปั๊บ
รำพันมาอ่อยมาอ่อน
นี่เลยนะครับ
ขอตั้งใจฟังปาก
เจอหนึ่งตัว เมื่อกี้พออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงถ้าจำบ่ผิดนะฮะ
ตะวันแดงแดงคิดหอดแห้งไอ้งัวคุณงัวพี่เสียงปากมีสิโกรธเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึง
ใส่เนาะ
น้อง
ผมสิบ่เอาใส่นะผมจับพร้อมกันเลยนะ เจอแล้วนะครับเจอแล้ว บ่โดดนะครับบ่โดด บ่ค่อยสะดวกนะ มือหนึ่งถือกล่อง เห็นไหมครับเหลือง
ละกิ้งไปมาดวงจิต
โอเคเข้าไปแล้วนะครับ
เพ่งตัวเองคือตานาย
สองแต้มครับผมพี่น้อง เห็นไหมครับ
ปากว่าเบื่อเขาหลาย บ่อยากเห็นบ่อยากพอ
ง่ายๆครับง่ายๆแล้วเราจะลองเดินไปเรื่อยๆนะฮะ
แต่ใจ นั่นห่วงบ่หาย
ว่า
แผนการเขาโหดร้าย
สิได้จักตัว
ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง
เมื่อกี้นี่เห็นแค่สองนะครับ
แท้ใจห่วงเห็นเขา
นั่นตัวหนึ่งครับตัวหนึ่ง
คิดบ่โซ
มันอยู่ไกลครับพี่น้อง
ได้นอนกลุ่ม
เห็นไหมครับ ตัวนี้น้อยนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เป็นกบนะครับ ธรรมชาติครับผม
ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดถึงเขาจัง
เดี๋ยวหามุมขามกันนะครับ เดินมาฟังนี้เพื่อเจออีกนะครับ
เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
หาบังขามนะครับหาบังขาม
ไม่นานก็พลันลืมแก้มแสนยา
เดี๋ยวผมจะขามตรงนี้แหละ
ตั้งใจดีทีนี้ต้องลืมเขาจริง
พอหอดปูหน้าครับ อ่ะไปใส่แล้ว
ผู้หญิง
หายแล้วครับ
ไม่มีแต่เขาหรอกนะ
เมื่อกี้เจอปูหน้าด้วยนะครับ
ถ้าคนลืมเขา เลือดเข้าตา ลืมตายนะ
เร่งไว้ก่อนนะครับตัวนี้เร่งไว้ก่อนนะครับ
ใจได้หน่อยเดียว
เดี๋ยวขากลับฟังโน่นนะครับเดี๋ยวมาเอา
มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมกลมคือลูกยิงหัวชีวิตแทบพังปากบ้าบ้าเป็นอย่างนองงดกัดมวยเมาหมัดเจ็บแต่เข้ากับกำบัดสวงมาเศร้าจอยย่ำเลือหน่อยทวี
เดี๋ยวเขาสิย่างเลาะไปทางโน่นก่อน เขากำลังงามนะครับผม
ลืมบ่ได้ที่มาหอดนคร
อยู่ ประมาณ 40-50 มือนะครับผม
หอดมือตอน เธอจะ
เขากำลังแตกก่อนนะในหน้านี่จะมีกบหลายครับ
รู้ไหม ห่วง
หลังจากที่เมื่อกี้ฝนฟ้ามาดี
ช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนด
ครับ ตอนนี้ก็
ี
ยังเลาะเบิ้งนะครับเพื่อมีกบ
หน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบละ
ส่วนใหญ่แล้ว
อะไร
ฟังเดียวกันจะมองหายากนะครับ มัน
เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต
หญ้ามันบังเนาะ ส่วนใหญ่สิมองฟังตรงข้ามนะครับ
ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชี
มันจะชอบอยู่ตามพงหญ้าจริงๆนะครับมาหลบแดดนะครับ
วัน รำพันมาอ่อยมาอ่อนมาวอนขอตั้งใจไหมปากโกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไผเว้าพี่บ่สนย้ำฝ่ามนละตะวันแดงแดงคิดหอดแห้งไอ้งวกคุณงวกพี่เสียงปากมีสิโกดเจ้าให้ได้
ดูสิมีไหม ว่าเห็นนะครับ
แต่ทางหัวใจ คิดถึง
ตรงนี้ไม่น่าจะมี อ๋อไปแล้วนะครับผมไพ่จวดไว้แล้วนะครับ โตนไปแล้วครับหนึ่งตัว อยู่ฝั่งเดียวกันครับมันมองไม่เห็นครับ จริงอยู่ในหน้าน่าจะหลายครับในหน้าน่าจะหลาย แต่มันมองบ่เห็นครับผม
ละกิ่งไปมาดวงจิตเพลง
อ๋อฝั่งนู้นก็ลงไปอีกแล้วครับโอ้โห มองไม่ทันนะครับจริงๆต้องมาสองคนนะถึงจะพอดี ช่วยกันมองฝั่งตรงข้ามนะฮะ
อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจ
โตนไปอีกแล้วนึงครับนะ
แผนการเขาโหดร้าย ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็โผล่ครับแต่ว่ามัน
คิดบ่โซ
เรามองบ่เห็นมันนะครับ มันได้ยินเสียงเขามันก็โตน ขึ้นฟังแล้วครับขึ้นฟังแล้วฟังตรงข้ามนะฮะ อยู่บ่เนาะ ลองดูกันนะฮะ เห็นตะไคร่จวดๆไปพุ่นแล้วครับ ขึ้นฟังพุ่นแล้วครับผมน่ะเห็นแล้วครับ
ดวงใจเอ๋ยทำไมไหนเลยคิดถึงเขาจัง
โตกำลังพอเท้าๆครับผม
เห็นเขา
หน่อยบ่ใหญ่นะฮะ
นั้น ภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน
ผมบ่ถึงครับ
ไม่นาน
ไม่มันสั่น
พลันลืมแค้นแสนลา
โอ้ยบ่ถึงครับ
ตั้งใจดี
บ่ถึงครับผม
ลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิง ไม่มีแต่เขาหรอกนะ
ตัวอยู่ในนี่สิออกนะครับ
เลือดเข้าตา มือกายหน้า
ไม่แต่ละบุละ
ได้หน่อย
เพราะว่าหน้ามันขึ้นฟังยืนนะครับ ฟังตรงขามผมบ่ถึงนะครับ
เกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมกลมคือลูกยิงวนวิ่งเวียนหาปากบ้าบ้าเป็นอย่างนองวงการมวยหมอหมัดเจ็บแต่เข้ากับกำบัดสวง
บ่เห็นครับผม
ย่ำเลือหน่อยทวี
ทั้งทายพร้อมเลย
ลืมบ่ได้ที่มางออย่างงอน
ทั้งทายพร้อมทั้งจับพร้อม
ความเมตตา
บ่ถนัดปานใด
รักมากพี่จึงหึงหวงห่วงเธอ
ไปใส่เนาะพี่น้อง
ไม่มาทวง
น่าจะดำถอยหลังไปแล้วนะครับ เอาไปยังครับไปเรื่อยๆครับ
เธอจะยิ้มหน่อยนะ
เดี๋ยวก็เจอตัวใหม่ครับ
อย่ารีบจากกันอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต
เอา ไปแล้วนะครับลงปลาเขาไปแล้วตัวหนึ่ง
นี้มันรักไม่มีที่
เดินดูไปเรื่อยๆครับผม เผื่อเจอนะฮะ
รำพันมาอ่อยมาอ่อนมาวอนขอ
ปกติแล้วมันก็จะหากิน
ใจคิดถึงแต่เจ้า
มันออกมาหากินนะฮะแต่ว่า
ฝ่ามนละตะวัน
มันแดดห่อนมันก็ต้องขึ้นไปหลบข้างฝั่งนะครับ
เสียงปากมีสิโกดเจ้าให้
ตอนนี้ได้มาแล้ว2นะครับ ที่จริงได้4แล้วนะครับผมอีก2ตัวหนึ่งผมจับไว้ ใส่ถังไว้แล้วนะฮะ หากบหาเขียดครับผมมาแนะนำ พามาเบิ่งวิธีการซื้อนะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นไง่กบนะครับ น่าจะเป็นไง่กบ แดดร้อนๆครับผมตรงนี้
ละกิ่งไปมา
เพ่งน้ำออกเนาะนะครับหาปูหาปลา
เซ็งตัวเองเป็นตานาย ปากว่าเบื่อเขาหลาย บ่อยากเห็น
ตัวนั้นก็ไง่กบครับไง่กบ
แต่ใจ
แต่ว่าตัวมันบ่อยู่แล้วครับ
หาย
ตัวมันออกไปแล้ว
ร้าย
น่าจะออกตอนฝนในเมื่อกี้นี่แหละ
เขาลวง ใจห่วงแหนเขา
นี่นะครับไงกบโอ้หลายเลยนะฮะนี่ไงกบฟังตรงข้าม ไงกบหลายครับ แต่ว่าบ่เห็นตัว โอเคครับผมพามาเบิ่งนะครับขนาดผมเอาสวิงครอบนะครับมันยังบ่ค่อยกระโดดนะฮะ มันห่อนนะครับมันก็บ่ค่อยอยากออกนะครับ หลบอยู่ในพงหญ้าอย่างเดียวเลย ตอนนั้นน้ำขุ่นๆน่าจะเข้า เป็นรอยปูนะครับผมเป็นรอยปู เป็นหูกระปูครับตรงนั้นเมื่อกี้
ทีนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิง
เบิ่งว่าสิได้อีกบ่
แต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา
ตัวนี้เป็นอย่างเนาะ คือมันนอนหงายท้องอยู่นี่
ตายนะ
ตัวนี้น่าสิถึกนก กระสาจิก ถึกนกเจ้านะครับ
ของคนห้ามแล้วสุดคม
เมื่อกี้มันไปแล้ว นกเจ้า <laughs> บ่เอานะครับผม บ่เอาตัวตายนะฮะ
กำบัดตัวมาเศร้าจอยย่ำเหลือหน่อยทวี
ตรงนี้โล่งแล้วฮะว่าน่าจะมีนะฮะ มันจะชอบอยู่ตรงไหนที่เป็น พงหญ้านะครับ พงหญ้าที่เป็นแบบ ปิดๆหน่อยนะครับมันจะอยู่ เดี๋ยวผมไปเบิ่งตรงนู้นกันฮะเกือบจะสุดปลายคลองนะครับผมตรงนู้นมีพงหญ้าปิด น่าจะพอมีนะครับผม ห้อยนกเจ้าลง
อะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต
มาดูกันว่าเราจะได้อีกสักกี่แต้มนะครับมาเบิ่งกันเลยนะฮะ
รำพันมาอ่อยมาอ่อน
นะครับผมมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคลองครับผมมีหญ้านิดหน่อยมีปะเนาะ
สนยำฝ่ามนละตะวันแดงแดง
บ่มีนะครับบ่เห็น
คุณหัวพี่เสียงปากมีสิโกดเจ้าให้ได้
ฝั่งนี้ฝั่งปลายนะครับผมน้ำมัน เริ่มหน่อยลงนะครับให้กบครับ มันอาจจะไหลลงไปอยู่ทางน้ำไหลลงครับ เป็นปล่อยน้ำออกนะครับผมตอนนี้ให้เขามันงามนะครับ ก็เลยต้องปล่อยน้ำออกนะครับผมสังเกตน้ำสิไหลเอื้อยๆลงไปนะครับ เขตนี้บ่น้ำมีนะครับผมนะเดี๋ยวเขากลับไปตรงนู้นกัน เขากลับไปตรงต้นคลองกันนะครับผมฝั่งนู้นน่าจะมีหลายครับ ได้ครับผมเขาน้ำ
ละกิ่งไฟมาดวงจิตเพ่ง
สองฝากฟังเป็นโรงงานครับผม
เป็นตาหน้า
นี่อู่ต่อรถเกี่ยวนะครับผม
บากว่าเบื่อเขาหลาย
อู่ต่อรถเกี่ยวใหญ่เลยนะผู้ใดที่ อยากได้รถเกี่ยวหรืออะไรรถเกี่ยวนะผมมาเลือกหรือซื้อหากันได้นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ
แผนการ
นี่เลยนะครับ
ว่าเขาหลอกว่า
เดี๋ยวไปปลายคลองกันครับ มาถึงตรงปลายคลองครับ ผมเจอตัวหนึ่งนะครับแต่อยู่ฝั่งตรงขามนะครับ เอาอีกแล้วนะฮะต้องขามเดี๋ยวหาที่ข้ามก่อนฮะ ลองดูว่าผมจะทันมันไหมนะครับ ต้องข้ามของแคบๆนี่ฮะเดี๋ยวขอข้ามสักหน่อยครับ ใส่วิชาตัวเบาครับผม1 2ชึบโอเคครับผมข้ามได้ เจอตัวหนึ่งครับเหลืองๆเลยนะฮะ ลองดูว่าจะทันไหมแต่เบิ่งแล้วมันจ้องหน้าผมแล้วว่าน่าจะทันเนี่ยผมว่า มันหันหน้าใส่เลยนะครับ ลองเบิ่งครับ ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วนะฮะ บัวท่านครับผมบัวท่าน ลงไปข้างล่างแล้วครับผม ยังมองเห็นอยู่ครับแต่ว่า ลงล่างไปแล้วนะฮะ เอ้าได้เฉยครับผมได้เฉยครับ <laughs> ลองสอนครับ ได้เฉยนะครับผมหนึ่งลายนะครับผม โอ้นะครับ อันนี้ ดอกฟุกครับดอกฟุกลองสอนเบิ้งฮะได้เฉยนะฮะท่านเฉยนะฮะ ตอนนี้ในสวิง3ตัวแล้วนะครับ เรายังมีอีกหนึ่งลาย ที่เราเห็นไว้ฝั่งนู้น แต่ผมก็อยู่ฝั่งนี้อีกแล้วนะฮะต้องข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้ หาที่แคบๆก่อนครับ บกล้ากระโดดนะครับผมเพราะว่าชุดไม่พร้อมเปียกนะครับ จำได้ว่าอยู่ตรงถุงปุ๋ยนู่นนะครับ เดี๋ยวผมหาหมองขามก่อนนะฮะ สักครู่หนึ่ง หาหมองขามบ่ได้ครับผม เดี๋ยวต้องย่างอ้อมเอานะครับผมกะ มานำเสนอนะครับผมเนาะเป็นวิธีการนะครับ จับกบจับเขียดนะครับผมเนาะมาเป็นตัวอย่างนะครับผมเนาะ นะครับผม6ตัวนะครับ ได้มา1 2 3 4 5 6 7ตัวนะครับผมกบตัวเล็กนะครับ นี่นะฮะกบธรรมชาตินะครับผม ฝากติดตามนะครับผมเนาะฝากกดชมด้วยนะครับผมวันนี้นำวิธีการจับกบแบบชาวบ้านนะครับผมให้เบิ่งนะครับผมเนาะติดตามกับผมอีกมหาแหม่งมหาลุยได้นะครับผมเนาะตามช่องทาง YouTube นะครับผมเนาะ เผื่อมีคลิปบรรยากาศดีๆเดี๋ยววันหน้าสินำมาฝากมาตอนกันอีกเช่นเคยครับผม เดี๋ยววันนี้ลากันกับบรรยากาศเขางามๆกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
แผนการเขาโหดร้าย